ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ช่องของเราก็จัดทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกมือใหม่นะครับ ส่วนใครที่เป็นมือเก่านะครับ ก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาพูด ถึงเรื่องลำนะครับ นะครับลำนะครับ ลำนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่ <coughs> สำคัญนะครับสำคัญ อ่าเป็นอันดับต้นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ว่าได้นะครับ ใน อ่าเจ้าตัวตัวปืนนะครับ ถ้าลำไม่ดีนะครับ ท่านจูนยังไงมันก็ไม่แม่นนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ลำนะครับจะมีอยู่สองชนิดนะครับ อ่า มีสองชนิดนะครับ ลำแรกจะเป็นลำแปดมิลนะครับลำแปดมิลจะไม่มีเกลียวนะครับ จะใช้ลูกเหล็กแปดมิลนะครับ แล้วก็จะมีลูกตะกั่วนะครับ ลูกตะกั่วแปดมิล ทำเป็นหัวโดมคล้ายๆลูกเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นลูกตะกั่วแปดมิลหาซื้อได้นะครับสำหรับใครที่เล่นแปดมิลอยู่นะครับ ถ้าเราใช้ลูกเหล็กนะครับ มันจะไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่ถ้าเราใช้ลูกตะกั่วเป็นหัวโดมขนาดแปดมิลนะครับ ไม่ใช่ขนาด เบอร์สองนะครับ ไม่ใช่ว่าถ้าเล่น อ่าแปดมิลอยู่ แล้วไปเจอลูกเบอร์สองแล้วไปถามซื้อเขานะครับ เคยมีนะครับ เคยมีคน ไปสั่งลูกเบอร์สองมายิงแปดมิลนะครับเพราะคิดว่ามันเป็นเหมือนในรูปนะครับ พอเอาไปยิงแล้วมันไม่แม่น ไปบ่นให้กับเจ้าของ อ่าลูกปืนนะครับ ที่เขาขายบอกว่าทำไมยิงแล้วมันไม่แม่น พอถามไปถามมาบอกว่าท่านใช้แปดมิล ก็ จบเลยครับ ทีนี้ ท่านต้องศึกษานะครับว่า อ่าลูกอ่าลูกแปดมิลมันมีเหล็ก มันมีแบบเหล็กนะครับ เป็นลูกปืนกลมๆเหล็กเป็นเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ อ่าทุกวันนี้จะมีตะกั่วเป็นหัวโดมนะครับ ท่านต้องดูให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมั่วนะครับ ลูกอ่าลำแปดมิลนะครับ จะไม่มีเกลียวนะครับ จะไม่มีเกลียวนะครับ ผมส่วนลำเบอร์สองนะครับ จะเป็น จะมีเกลียวนะครับ จะมีเกลียวด้านในนะครับ ลำนะครับจะมีอยู่ อ่าทั้งหมดสามแบบนะครับลำทองเหลืองนะครับ ลำทองเหลืองที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แบบเบอร์หนึ่งมีเกลียวด้านในนะครับ เบอร์สองก็มีเกลียวด้านในนะครับ เบอร์สามมีเกลียวด้านใน แล้วก็จะเป็นลำเหล็กก็มีนะครับลำเหล็กไทยลำเหล็กนอกนะครับ ขึ้นอยู่กับเราชอบ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเรานะครับ ถ้าเรางบเยอะนะครับ เราก็เล่นลำเหล็กมาเลยนะครับ ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ สองสามพันนะครับ ลำเหล็กไทยก็อยู่อยู่ประมาณสองพันนะครับ เหล็กนอกก็อยู่ประมาณสามพันนะครับ แต่ถ้าเป็นลำทองเหลืองนะครับส่วนมากแล้ว สำหรับ ผมผมคิดว่าลำทองเหลืองเนี่ยก็ น่าจะพอนะครับสำหรับสำหรับเป็นอารมณ์บ้านเรานะครับผมเล่นมาก็ ก็ไม่ค่อยสึกนะครับใช้งานได้นานนะครับลำทองเหลืองนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า ลำนะครับ ลำเบอร์หนึ่งนะครับ ทองเหลืองเบอร์หนึ่งนะครับ จะมีขนาดรูภายในนะครับรูด้านในนะครับ จะมีขนาด สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับลำเบอร์หนึ่งนะครับ ลำเบอร์สองนะครับรูด้านในนะครับจะมีขนาด ห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ลำเบอร์สามนะครับ รูด้านในจะมีขนาดอยู่ประมาณ หกจุดสามห้า นะครับ แล้วแต่ช่างบางช่างก็อาจจะทำใหญ่กว่านี้นะครับนิดนึงนะครับ แต่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลำเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ต้องมีเกลียวนะครับ มันต้องมีเกลียวด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนนะครับ ลูกก็จะมีขนาด ต่างกันนะครับ ลูกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับท่านต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนท่านจะสั่งลูกนะครับ เรื่องความยาวนะครับของลำนะครับ ลำก็แล้วแต่เราชอบนะครับถ้าลำสั้นนะครับเป็นสายเป้นะครับท่านชอบสายเป้อ่าลำสั้นนะครับ สั้นเท่าไหร่เริ่มต้นก็แล้วแต่นะครับเห็นบอกบางท่านนะครับอาจารย์บางท่านที่เขาเก่งๆหน่อยเขาจะอยู่ประมาณ สี่ห้านิ้วนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับสั้นๆอย่างนี้นะครับเขายิงสามสิบเมตรได้สบายนะครับ กลุ่มเหรียญห้าสิบตังค์นะครับ ถ้าเขาจนเก่งๆนะครับ ลำก็แล้วแล้วแต่เราชอบนะครับสายเป้ก็ เริ่มต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นสายเป้นะครับเป็น เอ็ม สี่ ของผมเป็นสายเป้นะครับสายเป้มันก็จะพับ แกนพับได้นะครับ สายเป้ของผมตัวนี้จะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับสายเป้ได้นะครับ บางคนบอกว่า อ่าอยากได้สั้นๆนะครับส่วนตัวผมว่าสิบแปดนิ้วมันเข้าเป้ได้ผมก็ เอาอยู่ประมาณนี้นะครับบางท่านก็อาจจะเอาอยู่ประมาณสิบนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะครับ แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ความยาวนะครับความยาวของลำ ท่านชอบยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ ลำนะครับความยาวสุดของมันนะครับจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นิ้วนะครับบางข้างก็มียี่สิบสี่นิ้วนะครับ ลำทองเหลืองขนาดหนึ่งเมตรไม่มีนะครับ ยังไม่มีทำมาขายนะครับ จะมีเฉพาะลำแปดมิลนะครับที่ขนาดเมตรหนึ่งเมตรยี่นะครับ ลำทองเหลืองจะอยู่ประมาณ อ่า สองไม้บรรทัดนะครับอ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเกลียวนะครับ เกลียวภายในนะครับ จะมีอยู่หลายเกลียวมากนะครับ ขึ้นอยู่กับช่างนะครับ คนขายเขาทำมานะครับ คนขายเขาทำมา แล้วแต่ อ่าช่างเขาทำมาขายนะครับ จะมีอยู่เริ่มต้นเลยนะครับสามเกลียวนะครับ ผมเคยเจอสามเกลียว หกเกลียวแปดเกลียวสิบสองเกลียวสิบสี่เกลียวสิบหกเกลียว สิบแปดเกลียวยี่สิบเอ็ดเกลียวยี่สิบสองเกลียวแล้วก็ยี่สิบสี่เกลียวนะครับ ที่ผมเคยเคยเห็นมานะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าบางท่านอาจจะงงว่ากระดาษอะไรนะครับ ผมทำคลิปนะครับ ผมทำคลิปทุกครั้งมันต้องจดเอาไว้นะครับ ว่าเราเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับ มันอาจจะมีเสียงกระดาษหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นผมก็จำไม่ได้ว่าผมต้องพูดเรื่องอะไรมั่งนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า เรามาพูดถึงหน้าที่ของมันก่อนนะครับ หน้าที่ของลำนะครับ หน้าที่ของลำนะครับ คือทำหน้าที่นะครับ ในการส่งนะครับ ส่งลูกนะครับ ออกไปยังเป้าหมายนะครับ นะครับ ลูกจะเข้านะครับ ส่งลูกออกไปยังเป้าหมาย ด้านในจะมีเกลียวนะครับ หน้าที่ของเกลียวนะครับ ก็คือการจับลูกนะครับยึดเกาะนะครับ เกาะลูกเอาไว้นะครับ เวลาเรายิงออกไปลูกมันจะหมุนเป็นเกลียวนะครับ ตามเกลียวด้านในนะครับ หมุนควางสว่านออกไปนะครับ ลูกมันจะหมุนออกไปนะครับ เพื่อไปยังเป้าหมายนะครับ อ่ามันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลำเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สองเบอร์สามนะครับ มันแม่นนะครับ ถ้าเทียบกันกับแปดมิลแปดมิลไม่มีเกลียวในการที่จะพาลูกพุ่งไปข้างหน้านะครับ ส่วนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมีเกลียวนะครับ มันเลยทำให้ เวลาเรายิงเนี่ยมันแม่นนะครับ แม่นกว่าแปดมิลเยอะนะครับแรกๆผมเล่นแปดมิล ผมก็ว่าทำไมสิบเมตรมันก็ยิง ทำกลุ่มไม่ได้ ผมก็ยังงงๆเหมือนกัน พอมาศึกษานะครับก็เลยรู้ว่า อ่า มันต้องมีเกลียวนะครับ มันถึงจะแม่นนะครับ อ่า อี พี นี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มาพูดถึง อ่า เกี่ยวกับลำก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี อี พี ต่อไปผมจะมาพูดถึงการ เลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อเกลียวนะครับ เลือกซื้อลำนะครับ ว่า เลือกซื้อลำยังไง ต้องใช้เกลียวเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์นะครับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ อ่า น่าจะอีกไม่อีก อ่า น่าจะอีกไม่กี่ อี พี นะครับ ก็จะจบจากตัวบูพับ อ่าวาล์วเยอรมันนะครับ ก็จะไปขึ้นจากตัว เอ็ม สี่ นะครับ ตัว เอ็ม สี่ นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ บางท่านไม่รู้ว่า เอ็ม สี่ คืออะไรนะครับ เอ็ม สี่ ก็จะเป็นนะครับ ทรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าทรงนะครับ ทรง ทรง เอ็ม สี่ นะครับ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น จะมาสอนนะครับ การ ถอดประกอบทุกชิ้นส่วนนะครับ ภายในนะครับเจ้าตัว เอ็ม สี่ ก็จะมีเรื่องให้พูดเยอะนะครับ เพราะว่า อ่า อี พี ของเจ้าตัวบูพับผมจะพูดเฉพาะไม่กี่ อี พี นะครับ เพราะว่า จะเอาไว้พูดของเจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ ไม่งั้นถ้าพูดถ้าเราพูดไปหมดแล้วเจ้าตัว เอ็ม สี่ มันจะไม่มีอะไรให้พูดนะครับ งั้นก็ อ่า ติดตามเอาไว้นะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ